สื่อใหญ่อังกฤษตีข่าวแฟนนางงามเดือดโอปอลถูกปล้นมงกุฎ กลายเป็นประเด็นเดือดครับกับการประกวด Miss World 2024 หลังจากที่โอปอลสุชาตา ช่วงศรีตัวแทนจากประเทศไทยได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 3 ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์มองว่าเป็นการตัดสินค้านสายตา ล่าสุดสื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษอย่าง Daily Mail ได้ตีข่าวเรื่องที่แฟนนางงามทั่วโลกต่างรู้สึกว่าโอปอลสุชาตาประเทศไทย ถูกปล้นมงกุฎยูนิเวิร์ส 2024 Daily Mail ชี้ว่าสาวงามจากภูเก็ตผู้นี้สร้างความประทับใจกับผู้ชมอย่างมากจากการตอบคำถาม อย่างไรก็ตาม เมื่อการประกาศผลสิ้นสุดลงโดยที่เธอได้รับตำแหน่งรองอันดับ 3 ผู้ชมต่างพากันระบายความคับข้องใจผ่านโซเชียล โดยมีการแสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกันก็คือ Miss Thailand ถูกปล้น คำตอบของเธอทั้งสองคำถาม ตรงจุดและตรงประเด็นมาก ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งว่า Miss Thailand ถูกปล้น Miss ไนจีเรียและ Miss Thailand ถูกปล้น